มาครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ชวนมาดูตัว รถนะครับ M9808 ครับเพื่อนนะครับเนี่ยจะเป็นตัว ไฮดรอลิก shuttle นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นตัว นะครับรองรับ B 20นะครับเพื่อนๆนะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว 45 ปีนะครับ แล้วรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม ฟรีค่าบริการนะครับอะไรนะครับบำรุงรักษา1ปีนะครับหรือ900ชั่วโมง นะครับตัวนี้ก็เป็นชุดเปลี่ยนถ่ายคือจะฟรีในเนี่ยครับตามนี้ครับ1ปีเลย มาดูครับเนี่ยครับตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนนี่ครับจะอยู่ในฝังไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวเครื่องยนต์ก็ใหญ่พอสมควรนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนตัวเซตเกียร์นะครับนี่ จะเป็นเซตเกียร์อยู่นี้ ครับ ตัวข้างนะครับก็จะเป็นตัว shuttle ตัวเกียร์ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่เป็นเบาะครับ มาดูข้างล่างครับ นะครับข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซตกรองไฮดรอลิกนะครับอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็จะเป็นตัวปั๊มไฮดรอลิกอยู่นี้นะครับ ก็เป็นตัวเกียร์อยู่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไปดูข้างหลังกันครับ นี่ครับ ตัวแขนลากนะครับตัวต่อนะครับก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ มีจอยด้วยครับเพื่อนๆนะครับตัว98นี้ตัวนี้จะเป็นแจ็คนะครับแจ็คเหมือนกับว่ามันจะมี control นะครับแปะกันอยู่2ลูกนะครับเพื่อนนะครับก็จะมี control ลูกแรกตรงนี้นะครับลูกที่2ตัวนี้ นะครับลูกตัวนี้นะครับก็คือหมายถึงในกรณีที่ว่าเราอยากจะใช้อุปกรณ์นะครับต่อพ่วงนะครับอย่างเช่นเรามีตัว dump นะครับหรือตัวกระบอกช่วยยกไฮดรอลิกนะครับหรืออื่นๆนะครับที่เราจะใช้เราก็แค่ดึงแจ็คตรงนี้ออกนะครับเพื่อนนี่ครับดึงแจ็คตรงนี้ออกนะครับนี่ครับมันก็จะเป็นนะครับเนี่ยตัวต่ออย่างนี้นะครับเหมือนตัวลมเรานะครับวาล์วลมเราอ่ะเราปิดเปิดลมนะครับตรงนี้ครับ2ตัวนะครับจะลอยไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวมันจะมีตัว98แล้วก็น่าจะเป็นตัว888ครับเพื่อนๆนี่นะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัว M88 นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับระบบเกียร์ระบบอะไรนะครับแต่ที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้ เพื่อนเห็น control ตัวนี้ไหมครับ นี่ครับเพื่อน นะครับ ถ้าเป็นตัว88นะครับ M88 เนี่ยมันจะไม่มีตัว จอยนะครับต่อมานะครับต่อออกมาลอยไว้ให้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว98นะครับจะมี นะครับตัวนี้ก็ น่าจะเป็นตัว ใหม่นะครับใหม่น่าจะเป็นใหม่แบบล่าสุดแล้วแหละเพื่อนๆนะครับณตอนนี้นะครับในตระกูล M นะครับเพื่อน นะครับตัวนี้ M88 นะครับ M8808 นะครับแล้วก็ตัว M9808 นะครับ ถ้า อันนี้ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้เหมือนกันนะมันน่าจะมีอยู่3รุ่นหรือ2รุ่นนี่แหละประมาณนี้ครับเพื่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับเพื่อนนะครับก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับมาดูข้างหน้ามันครับเพื่อน นี่ครับ ก็โครงหลังคาก็ใหญ่สูงนะครับเพื่อนๆตัวนี้ ครับโครงหลังคาก็จะเป็นตัวนะครับ เนี่ยถังน้ำมันจะอยู่ตรงข้างนะครับเพื่อนนะครับถังน้ำมันเนี่ยอยู่ตรงข้างตรงที่เราเดินขึ้นรถนะครับ แล้วก็ทีนี้ครับจะมีบันได นะครับ เรามีบันไดนะครับเดินแข็งแรงเพื่อนๆครับขึ้นมาอย่างนี้ประมาณนี้ครับ มาดูหน้าปัดครับเพื่อนนี่ครับหน้าปัดก็จะประมาณนี้เลย ครับมีเซตเกียร์เหมือนกับ หน้าปัดนี้คล้ายๆคล้ายๆกับพวกตระกูล M ทั้งหมดเลยนะครับ จะคล้ายๆกัน นะครับเพื่อนแล้วก็จะมีตัวกล่องเครื่องมือให้นะครับเพื่อนของเครื่องมือนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับเป็นโครงหลังคาเนี่ยครับ นิรภัยนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนกับตัวกันคว่ำนะครับจะมีสปอตไลท์ให้ด้วยครับ ตรงนี้นะครับสองดวง ครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 98 นะครับ 88 ก็จะคล้ายๆกันนะครับเพื่อนนี่ 88 ก็จะ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มีถังน้ำมันนะครับ ตรงนี้ ครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ต่างกันน่าจะเป็นตัว จอยนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัว ล้อนะครับล้อเนี่ยล้อระหว่างตัวบังโคลนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะห่างนะครับ ห่างกันพอสมควรนะครับเนี่ยเพื่อนๆนะครับ ก็ห่างกันกว่าตัวตระกูล M ต่างๆอยู่นะครับพอสมควรนะผมในสายตาผมนะแต่ยังไม่เคยวัดดูนะว่ามันห่างกันเยอะไหม นะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงบึกบึนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูแบบแข็งแรงมากนะครับ ทีนี้คำว่าเกียร์ที่บอกตัวเลขนะครับ มันจะเป็นเนี่ยครับ hydraulic shuttle นะครับคำว่า hydraulic shuttle นี้ก็คือเป็นลักษณะคือเกียร์นะครับ เกียร์ที่เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ใช้ไฮดรอลิกในการผลักเกียร์นะครับ ในไม่ว่าจะเป็นตัว เดินหน้าถอยหลังนะครับ หลักๆจะเป็นตัวเดินหน้าถอยหลัง นะครับ ส่วนตัวพวกตัวเซตนะครับ เกียร์ หลักนี้นะครับ ก็ จะฝังตัวเนี่ยครับ จะเป็นเหมือนลักษณะตัวเฟืองทองเหลืองนะครับคล้ายๆกับว่านะครับเนี่ยครับเราก็จะเหยียบ คลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์นะครับ ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เนาะนะครับ จริงๆข้อมูลตัวนี้คือก็ยังไม่ผมยังไม่ได้ไปเจาะลึกดูนะครับ ว่ามันประมาณไหนเพราะยังไม่มีเวลานะครับคร่าวๆก็จะ มาบอกเพื่อนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองเจาะลึกดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ หรือแบบไหนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากรู้ข้อมูลเรื่องใดนะครับ เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์นะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับเพื่อนๆนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอ จบประมาณเท่านี้ครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับโย